มณฑลทหารบกที่38ลงพื้นที่มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวของทหารกองประจำการผลัดที่2ประจำปี 2565 ไม่ห่วงทางบ้านพร้อมเข้าเป็นทหารทั้งกายและใจ พลตรีคณิศร อาสมะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่38พร้อมคณะนำชุดแพทย์ จากโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านและอสม.หรืออาสาสมัครสาธารณสุขลงพื้นที่มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคชุดยาเวชภัณฑ์สามัญ ตรวจร่างกายพื้นฐานและมอบไม้ค้ำยันให้หนึ่งครอบครัวของนายศุภฤกษ์ กันทันกำลัง ซึ่งเป็นกำลังพลของมณฑลทหารบกที่38ณบ้านเลขที่156หมู่1บ้านกอกตำบลท่าน้าวอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านปัจจุบันอาศัยอยู่กับลุงคือนายสุบินกันทกำลัง ซึ่งมีอาการพิการทางการเคลื่อนไหว 2. มอบไปกับครอบครัวของนายธีรพัฒน์สดศรีสังกัดมณฑลทหารบกที่38ณบ้านเลขที่102หมู่5บ้านศพยางตำบลป่าแลวหลวงอำเภอสันติสุขจังหวัดน่านปัจจุบันอยู่กับยายที่ป่วยติดเตียง ทั้งนี้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่38ได้เน้นย้ำให้ทหารกองเกินทั้งสองนายตั้งใจฝึกให้เต็มที่และนำสิทธิของทหารกองประจำการและไม่ต้องกังวลในเรื่องของครอบครัว กองทัพบกจะไม่ทอดทิ้ง News24 ประสิทธิ์สองเมืองแก่นภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน